ค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีค่ะ
ค่ะ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรนั้นน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 126 ปอนด์นะคะ ชื่อจริงคือมรกตลาวันนา อายุตอนนี้ 26 ปีค่ะ ชกมวยมาตั้งแต่อายุ 11 ปีนะคะ เมืองฟ้าเล็กนั้นเป็นชาวอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ชกมวยมาทั้งหมด 126 ครั้ง ชนะ 88 ครั้ง แพ้ 35 ครั้ง และเสมอ 3 ครั้ง ในครั้งล่าสุดนั้นก็มีการไล่คู่ชกลงในยกที่ 5 นะคะ นั่นคืออนันตศักดิ์พันยุทธภูมิที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ
มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับฝ่ายน้ำเงินที่เห็นในจอภาพนี่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้คะแนนไปนะครับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรก็ถือได้ว่าเป็นขุนพลคู่บารมีของศึกดาวรุ่งชูเจริญที่เวทีราชดำเนินเขาแล้วครับเดี๋ยวอังหมอโน่นทางด้านฝ่ายแดงครับ มาก็เป็นนักชกที่เรียกว่าใช้ได้ทีเดียวดอนคิงเกียรติพญาไทก็มาฟิตซ้อมอยู่ค่ายอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับแถวแถวสุขาภิบาลแถวคลองกลุ่มโน่น ชื่อเดิมๆนั้น4คิงครับแต่ตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นดอนคิงวันนี้ล้างตากัน แต่ว่าล้างตาครั้งนี้มีเข็มขัดแชมเปี้ยนเป็นเดิมพันครับรุ่นเฟเธอร์เวท ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ คงไม่ต้องพูดถึงปูมหลังหรือว่าประวัติของมวยคู่นี้เพราะว่าแหมโชคโชนทีเดียวแฟนมวยต่างก็รู้จักกันดีครับ ทางด้านดอนคิงบอกว่าแหมวันนี้โชคดีครับ ได้ชิงแชมป์อ้อมน้อยแหมเป็นแชมป์แล้วได้ค่าเข็มขัดครับเดือนละ 5,000 ด้วยแหมเรียกว่าเป็นเงินกินเปล่าครับอยู่เฉยๆมีเข็มขัดคาดเอวอีกต่างหากเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวมาไว้อย่างดีทีเดียวในขณะที่มิสเตอร์บางครับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรก็บอกมาวันนี้ขอดับแค้นหน่อยอ้าวเป็นมวยที่ประเภท เก๋าครับคมในฝักฝีไม้ลายมือชั้นเชิงไม่ต้องพูดถึง คุณอั้งมอก็มาดูแลด้วยตัวเองครับ ศิษย์รักหรือว่าศิษย์คนโปรดเป็นขึ้นท้าชิงแชมป์ด้วย คืนนี้ที่วิลล่าคาเฟ่ก็พบกันที่เดิมนะครับ ตลกทั่วฟ้าเมืองไทยแน่นขนาด JR Plaza ดาวคะนองก็มีแดนเซอร์จากยุโรป ใครที่ไม่เคยเห็นของจริงตัวจริงเสียงจริงก็ไปชมกันได้ครับที่ JR Plaza ดาวคะนอง กรรมการปิยะเหลงสุดใจครับบนเวที ดอนคิงฝ่ายแดงเมืองฟ้าเล็กน้ำเงิน โอ้โห ดอนคิงนั้นจริงๆแล้วก็เป็นมวยประเภท ต้นจัดนะครับคือหมัดหนักแต่ว่าท้ายๆนี่แหม่ ข้อจุดอ่อนอยู่อย่างก็คือชอบแผ่วท้ายๆ ในขณะที่เมืองฟ้าเล็กนั้นก็ไปเรื่อยๆครับ โอ้ยแข้งขวาเข้าไปทีหนึ่ง ก็ยังยึกยักยังลีลา กันอยู่ ดอนคิงนั้นมาชกที่เวทีแห่งนี้เนี่ยก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปครับนานๆโผล่มาทีหนึ่ง โอ้ยในขณะที่เมืองฟ้าเล็กก็น่าแหละครับยัง ไม่โดน โดนแล้วไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกันหมดยกที่หนึ่ง
ตะกร้อวงนะครับชุดเอเชียนเกม แล้วก็วันที่ 22 นั้นพิธีปิด 16 นาฬิกาก็จะมีสาธิต เซปักตะกร้อนะครับชุดที่ชนะเหรียญทองเอเชียนเกมครับขอเรียนเชิญท่านไปชมได้ครับ
บนเวทีต่อเดี๋ยวชมกันต่อครับ
ครับเดี๋ยวก็คงจะมารับทราบรายละเอียดกันต่อในช่วงพักยกหน้านะครับมาดูตอนนี้ คู่ที่3ครับยกที่2เมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียรน้ำเงินครับแล้วก็แดงนั้นดอนคิงเกียรติพญาไทครับเป็นการชิงแชมเปี้ยนในรุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย รุ่นนี้ก็ว่างอยู่นะครับ ซึ่งเดิมๆอนันตศักดิ์เป็นแชมเปี้ยนอยู่นะครับแล้วก็ถูกปลดไปนะครับ เพราะฉะนั้นแชมเปี้ยนก็เลยว่าง เริ่มจะมีสีสันเริ่มจะออกรสชาติขึ้นมาบ้างครับ <laughs> มวยใหญ่หน่อยก็ต้องใจเย็นนิดนึง ดอนคิงเป็นฝ่ายตั้งรับครับในขณะที่เมืองฟ้าเล็กพยายามหาจังหวะเบียดเข้าทำทั้งแข้งซ้ายแข้งขวา มาเล่นสูงเลยทีเดียวแต่ยังไม่เข้าครับ แกชกแกอารมณ์เย็นดีเหลือเกินครับทางด้านเมืองฟ้าเล็กนี่ สักยันไว้ที่หัวไหล่ด้วยดูหน้าเกรงขามาซ้ายมาขวาไปครับ ประสบการณ์บนเวทีไม่ต้องพูดถึงแล้วครับโอ้ยขวา โดนเข้าไปเต็มๆทีเดียว เป็นถึงระดับแชมเปี้ยนมาแล้วนะครับของวิกแอร์ทางด้านเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียร พยายามจะเข้าซ้ายเข้าขวา แต่ยังไม่ได้ครับ หาจังหวะนะครับมวยคู่นี้ถ้าจะว่าไปแล้วใครเดินเข้ามาก่อนก็มีสิทธิ์โดนตอบโต้ครับ ดูเลยครับ <laughs> เตะแล้วขายังไม่ทันลงถึงพื้นเลยครับฝ่ายตรงข้ามตามมาป้าบใหญ่ ทางด้านดอนคิงใครเข้าก่อนก็โดนครับ ทางด้านดอนคิงนั้นซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์ครับ พ่อของจารย์สุวัสดิ์เสียงหล่อวันนี้ก็มาดูเองข้างขวาโอ้โหลูกนี้ แม่ ตามน้ำเข้าไปนี่ไปโดนไม่ถนัดนะครับหมดยกที่สอง พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ ฟังทางนี้นิดหนึ่งครับสสแก้วบัวสวรรณร่วมกับคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ วิรัตวชิรรัตนวงศ์นะครับจัดมวยรายการพิเศษบวงสรวงเจ้าพ่อศรีไทย ที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันที่19กุมภาพันธ์เดือนหน้าครับ เดี๋ยวโอ้โหตอนนี้มวยไปบนเวทีนี่กำลังมันครับ ออกอังคารที่19มกราคมครับท่านผู้ชม คู่มวยนั้นดอกไม้ป่าปอพงสว่างกับช้างน้อยศรีมงคล มาดูก่อนบนเวทีรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันไปในระหว่างที่มีช่องว่างครับ ออกมาเก้งนี่ก็ทางด้านโอ้ยดอนคิงรอไม่ได้แล้วครับซ้ายขวายิ่งรอไปนี่ น้ำหนักจะเพลาลงทิ่มซ้ายขวาทีพยายามไม่เข้า แต่ว่าเมืองฟ้าเล็กก็ป้องกันเต็มที่ทีเดียว เมืองฟ้าเล็กตอนนี้เป็นฝ่ายตั้งรับครับอาศัยจังหวะ แข้งมาทีหนึ่งยังไม่เข้า ดอนคิงมาเตรียมดีเหลือเกินครับ โอ้โหอ้าวเมืองฟ้าเล็กขโมยต่อยทีหนึ่ง แข้งขวา มา วันอังคารที่19มกราคมครับที่ เพชรบูรณ์ ดอนคิงต่อย แข้งมาแล้วก็ตามด้วยขวาครับ โดนขวาอีกทีหนึ่งไม่โดน เมืองฟ้าเล็ก ตั้งรับซะแล้วทำท่าจะออกอาวุธไม่ถนัด จิ้มมาโดนอีกทีนะครับ มายกนี้ดอนคิงเร่งเครื่องครับ คุณเหินลูกพี่ของดอนคิงนะครับบอก ให้เตะให้ออกแข้งออกแข้งแล้วขวาตาม ในขณะที่มาเสียอังมอยังนั่งนิ่งครับทำสมาธิหรือเปล่าไม่รู้ลูกพี่ของเมืองฟ้าเล็ก โอ้ยแข้งขวา เรียกคืนมาได้ตูมหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่ได้เนื้อได้น้ำอะไรกันเท่าไหร่นะครับ ออกอาวุธแม้จะอุยจะโอยอะไรแต่ว่าไม่เข้าเป้าเท่าไหร่เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็บังกันไว้ได้หมด หรือเรียกว่าเก็บอาวุธได้ครับ เมืองฟ้าเล็กน้ำเงินแม่ดอนคิงอาศัยความขยันครับ พยายามออกแข้งขวาและหมัดขวาตาม แข้งขวาอีกแล้วมาหนักๆ ลูกนี้ไม่โดนครับ จังหวะหมดยกที่3อำเภอท่ายางได้ดูได้ชมกันครับเป็นการรณรงค์อีกทางหนึ่งของอาจารย์ปอดครับคนดังในท้องถิ่นนั้นนะครับรายละเอียดจะมาว่ากันในโอกาสต่อไปตอนนี้มาดูครับยกที่4ของมวยคู่นี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าวันอังคารที่ 19 มกราคมนี้สสแก้วบัวสุวรรณคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์คุณศรีนาเพชรยินดีจัดมวยไว้น่าดูทีเดียวครับที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ดอกไม้ป่ากับช้างน้อยครับ รุ่งโรจน์สกุ้งเผานะครับกับพมยักษ์อ่างทองสถาปัตย์ รายการนี้ชมฟรีครับพี่น้องครับเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงไปชมกันได้อ้าวแล้วครับมาดู พยายามที่จะเดินบี้ครับ ทางด้านดอนคิงเกียรติพญาไทฝ่ายแดง โดนหมัดของดอนคิงเข้าไปหางตาทำท่าจะปิดๆมาเหมือนกัน <laughs> ทางด้านเมืองฟ้าเล็กมิสเตอร์บางครับ จะบางจริงหรือเปล่าโอ้โหจังหวะหลอก แล้วสับแข้งขวา เต็มเหนียวทีเดียวครับ เมืองฟ้าเล็กนั้นไม่ออกอาวุธเท่าไหร่ ดูนะครับ ถ้าดูกันถึงเรื่องความขยันแล้วน่าจะอยู่ทางด้านฝ่ายแดงครับ เพราะว่าดูแล้วมีความพยายามที่จะออกอาวุธมากกว่านะมาถึงยกที่ 4 แล้ว เมืองฟ้าเล็กรอตั้งรับครับ โอ้โหแหมเตะคู เตะอย่างนี้เขาเรียกเตะคูนะครับเป้าหมายไม่ต้องการให้โดนละ หมัดมาอีกทีนึงโอ้ย แม่แต่ว่า โดนแล้วเฉยครับทางด้านเมืองฟ้าเล็กนี่ หินด้วยกันทั้งคู่ล่ะ ถ้าจะว่าไปแล้วแข้งขวามาประสานกันคนละทีอ้าวแล้วครับ ชิงทำก่อนของทางด้านดอนคิงดูจะ ได้ดีครับแล้วก็เห็นชัดเจน เนี่ยชิงทำทีเดียวแล้วโดดออกมาตั้งหลัก เมืองฟ้าเล็กถ้าไม่เข้าลำบากอ้าวปี้เข้าไปต้องตามเป็นชุดเหมือนกันเรียกคืน แข้งซ้ายอีกทีนึง เมืองฟ้าเล็กบทจะทำนี่มาเป็นชุดดีเหลือเกินเลยครับแข้งขวา ก็โดนต่างคนต่างโดนอ้าว รอไม่ได้นะครับ หางตาซ้ายนั้นแดงก่ำครับทางด้านเมืองฟ้าเล็ก พอพูดบอกไม่ค่อยออกอาวุธนี่แหมแกเดินเลยทางด้านเมืองฟ้าเล็ก เดี๋ยวอังมอบอกให้เต้นให้เต้นรอจังหวะไปก่อนอ้าว โดนแข้งของดอนคิงอีก มากันคนละทีโอ้โหแต่ดูแล้วครับลำหักลำโค่น เมืองฟ้าเล็กจะหนักแน่นกว่าครับ เบียดกันคนละทีแล้วนี่แม่ดูแล้ว ทางด้านดอนคิงจะสถานนะครับ เข็มขัดแชมเปี้ยนและวันนี้ขอล้างตาด้วยทางด้านเมืองฟ้าเล็ก เงินเดือนเดือนละ 5,000 บาทครับ หมดยกที่ 4
คุณผู้ชมคะที่บ้านอีสานตะวันแดงสาดแสงเดือนบนถนนพัฒนาการนั้นวันศุกร์ที่ 22 มกราคมนี้โชว์พิเศษรุ่งฟ้ากุลาชัยและสำหรับวันศุกร์ที่ 29 มกราคมนั้นโชว์พิเศษสุนารีราชสีมานะคะและนอกจากนั้นก็ยังมีโชว์ตลกพื้นบ้านอีสานทุกวันค่ะและ ที่บ้านอีสานตะวันแดงสาดแสงเดือนนี้เองนะคะจะมอบบัตรกำนัลเป็นของขวัญ 3,000 บาทให้กับนักมวยผู้พลาดโอกาสและก็ตกเป็นฝ่ายแพ้น็อกค่ะไม่ว่าจะแพ้น็อกยกไหนก็ตามนะคะมอบบัตรรับประทานอาหาร 3,000 บาทเพื่อสะสมกำลังแล้วก็พักฟื้นรอคอยโอกาสที่จะทำศึกบนผ้าใบต่อไปนะคะ
ครับก็วันพุธที่ 20 มกราคมศึกสพันนุชที่เวทีมวยรังสิตนะครับคุณสมชายพันนุชและทีมงานจัดเอาไว้ให้โรนัลโดสพันนุชเจอกับจตุพลลูกพระบาทสายฟ้าสพันนุชกับเจิดจ้าเกียรติหมู่เก้าและคู่เอกบับโจสพันนุชกับแสนเก่งปิ่นสินชัยติดตามชมกันได้นะครับวันที่ 20 มกราคมนี้
ครับท่านผู้ชมครับมาชมในยก สุดท้ายครับ ดอนคิงเกียรติพญาไทแดงครับ เมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียร น้ำเงิน จะได้ดูว่าใครจะเป็นแชมป์ครับโอ้ยโดนบัดขวาเข้าไปแล้วครับไม่นับครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยโอ้ยซ้ายไปแล้วครับนับแล้ว ปิยะในสุดใจนับ6แล้ว7 8อ้าวให้ชกต่อครับโอ้โห สำเพ็งไม่แล้วครับท่านผู้ชมครับ อะไรที่ว่าแน่ครับมันไม่แน่นะครับ เป็นอย่างไรครับต้องดูครับ ปีกองเชิดแล้วครับ อย่างที่คุณองอาจใจทักคุณบอกไว้ครับต้องระวังหมัดของดอนคิงด้วย โอ้โห ทันนันทีเดียวครับ แลกกันแล้วครับเมืองฟ้าเล็กก็มาแลกเหมือนกัน ดอนคิงเตะซ้ายไปทีหนึ่ง โอ้ยตอนนี้ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกันครับยังไม่แน่ครับ จับพัดจับหมูโดนเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ หมัดแรกไม่เป็นไรครับ หมัดที่สองนี่นับครับเดี๋ยวคงจะมีโอกาสให้ได้เห็นภาพช้ากันบ้าง คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ที่ว่างครับ ใครได้เป็นแชมป์นี่เวทีมวยอ้อมน้อยให้เดือนละ 5,000 ครับ เข็มขัดอยู่ที่เอวนี่เอาไปเลยครับ 5,000 ถ้าหลุดเมื่อไหร่หมดสิทธิ์ครับ ปีกองเชิดแล้วครับ เมืองฟ้าเล็กไล่ครับไล่ พยายามจะอัดหมัดเหมือนกันครับดอนคิงก็โต้ ทั้งคู่เนี่ยหันมาแลกหมัดกันแล้ว เมืองฟ้าเล็กมาโดนหมัดตอน ยกสุดท้ายนี่เองครับ นับไปถึง8ปีกองก็เชิดครับช่วงสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะได้ทราบครับว่า ใครจะเป็น ผู้ชนะ แล้วก็ได้เป็น แชมป์ในรุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามนะครับ เมืองฟ้าเล็กก็พยายามครับ เอาละครับเมืองฟ้าเล็กลุยแล้ว ลุยแล้วเอ้าโดนเหมือนกันครับโดนขวาไปกันหมดยกครับ โอ้โหสนุกที่สุดเลยครับวันนี้ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ตั้งแต่คู่แรกครับสนุกครับ คุณอรุณเดชครับเป็นไงครับวันนี้ครับ
ก็ปรากฏว่าผู้ชมในเวทีนั่งไม่ติดแล้วครับ
ครับ
ต้องลุ้นกันทุกยกนี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับ
ครับ
วันเสาร์ถ้าไม่ไปไหนอยู่กับบ้านนะครับ5 โมงกับ 45 นาทีนั่งอยู่หน้าเวทีครับ ยกเวทีไปถึงบ้านท่านเลยแล้วก็ยกเมล็ดแตงโม16ไปด้วยนะครับสะอาดถูกหลักอนามัย กบเคี้ยวเพลินๆเดี๋ยวรอชมนะครับ ชมดู นี่แหละครับภาพช้ามา ชุดแรกนะไม่ถึงนับแต่ชุดที่2เข้าไปกรรมการต้องนับครับ ปิยะเหลียงสุดใจนับไปถึง8ก็ถ้าเป็นมวยสมัครเล่นอย่างนี้ไม่เสียหายแต่ถ้ามวยอาชีพเสียหายครับ
ครับนั่นแหละครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งครับคุณอรุณเดชครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่วงนี้เราได้คะแนนของมวยคู่นี้มาแล้วนะครับ ใครจะเป็นแชมป์ในรุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ กรรมการวิทูลไพรอนันต์ให้ฝ่ายแดงครับดอนคิงเกียรติพญาไท 48 คะแนนครับ ให้น้ำเงินเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียร47 คะแนนครับ กรรมการประภัยประเทศกรรมการโกมลใบเงินให้ฝ่ายแดง 48 คะแนนเท่ากันและน้ำเงิน 47 คะแนนเท่ากันครับเป็นอันว่าดอนคิงเกียรติพญาไทเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ได้เป็นแชมเปี้ยนมวยไทยของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสิริชัยแดงสุภานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดและประธานกรรมการบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมเป็นผู้มอบเข็มขัดให้ แชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนั้น จะได้เงินเดือนครับเดือนละ 5,000 บาทนะครับตราบใดที่เข็มขัดยังอยู่กับเอวของแชมป์ผู้นั้นถือได้ว่าเป็น เวทีเดียวของเมืองไทยเรานะครับ นี่ก็คือแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ดอนคิงเกียรติพญาไทเดี๋ยวเรามีมวยคู่ต่อไปให้ชมกันครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG